เชิญคู่บ่าวสาวไหว้ฟ้าดิ
เดี๋ยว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 
น
อะไรอ่ะ
ใจเย็นๆคนละเทศกาลเบาๆเบาๆไม่ใช่อันนี้
เกือบแล้วเนี่ย เอาหรอหนูเกือบแล้วค่ะ
นี่ไง
สำหรับเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ของชาวจีนปีนี้นะคะก็จะตรงกับวันที่หนึ่งตุลาคม
โอ้
ซึ่งเจ๊หนูของเราก็เลยชวนออกมาบอกว่าถ้าอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะจัดตั้งโต๊ะนะไหว้พระจันทร์ตามความเชื่อของชาวจีนว่าเวลาจะจัดโต๊ะทีนึงต้องมีอะไรบ้าง
ทำไมต้องเป็นอ้อยเจ๊
อ่าส่วนมากเขาจะเอาอ้อยมาทำเป็นซุ้มแบบนี้ซึ่งเดี๋ยว
ค่ะ
อ๋อ
นี้บางบางที่เขาจะหาอ้อยยากเขาก็จะไม่ได้ทำก็แค่โต๊ะเฉยๆเนื่องจากพระจันทร์เป็นสิ่งสวยงามอะไรอย่าง
อืม
ค่ะ
นี้เราก็ต้องมี
เป็นผู้หญิง
เครื่องสำอางลิปสติก
อืมเห็นไหมฮะ
อืม
แป้งบลัชออนน้ำหอมมีขนมไหว้พระจันทร์
น้ำหอม
ครับ
มีส้มและบางบ้านเขาก็จะมีเป็นอาหารเจ
อืม
อ๋
ห้าอย่าง
อ๋อ
อ
ต้องไหว้กี่โมงคะเจ๊
พระอาทิตย์ตกดินพระจันทร์ขึ้นค่ะไหว้เพื่อเพื่อขอสิ่งดีๆในชีวิตขอการงานขอเงินทองขอคู่ขอ
ขอคู่เหรอ
อยากขออะไรก็ขอค่ะ
ต้องใช้ธูปคนละกี่ดอกคะ
คนละสามดอกค่ะ
เอามาเลยนี่
สามดอกมาเลย
ครับผม คุณผู้ชมที่ดูรายการตลาดสดพระรามสี่ด้วยนะครับอธิษฐานไปพร้อมๆกันเนาะมา
เออ
ค่ะ
บุโกะ
จ๋า
ขออะไรเธออะ
โอ้ยแน่นอนจ้ะนอกจากขอเรื่องงานการแล้วหนูเนี่ยยังขอเรื่องความรักอีกด้วย
อืม